ลับสมองกับเลขวันนี้ต้องพี่เมตาบอย สวัสดีครับน้องๆ เอ๊วันก่อนน้องๆคนไหนนะที่บอกกับพี่เมตาบอยว่าอยากเรียงเลขทศนิยมให้คล่องๆ พี่เมตาบอยจะช่วยให้น้องๆเรียงเลขทศนิยมได้คล่องไปเลยตามมาลับสมองกับตัวอย่างแรกกันเลยครับเราจะเรียงลำดับจากมากไปน้อยจากโจทย์ต่อไปนี้นะครับน้องๆ ห้าจุดสี่ห้าเจ็ด แปดจุดห้าหกห้า และ สามจุดศูนย์เก้าเก้า พี่เมตาบอยนำมาเปรียบเทียบให้น้องๆดูง่ายๆได้แบบนี้เริ่มจากหลักหน่วยถ้าน้องๆพิจารณาดูแล้วต้องร้องโอ้โหแน่นอนก็เพราะว่าน้องๆดูในหลักหน่วยก็จะรู้ทันทีว่าจำนวนไหนมากจำนวนไหนน้อยนี่ไงครับแปดมากที่สุดรองมาก็ห้าและน้อยที่สุดก็คือสามหลักที่เหลือก็ไม่ต้องเปรียบเทียบแล้วครับใครรู้คำตอบแล้วพูดพร้อมๆพี่เมตาบอยเลยนะครับเรียงลำดับทศนิยมจากมากไปน้อยได้ดังนี้ แปดจุดห้าหกห้า ห้าจุดสี่ห้าเจ็ด และ สามจุดศูนย์เก้าเก้า การเรียงลำดับทศนิยมเข้าใจง่ายแบบนี้น้องๆมาลองดูการเรียงทศนิยมจากน้อยไปมากดูอีกสักข้อนะครับโจทย์คือ สามจุดแปดห้า สามจุดสี่ห้าแปด และ ห้าจุดแปดเจ็ด เรามาเปรียบเทียบทั้งสามจำนวนกันเลย เริ่มจากหลักหน่วยนะครับ เลขห้ามากที่สุดส่วนเลขสามเท่ากันทั้งสองตัวคราวนี้เราก็รู้แล้วว่าจำนวนไหนมากที่สุดมาดูหลักส่วนสิบกันเลยนะครับเลขแปดกับเลขสี่ แปดมากกว่าแน่นอนครับน้องๆอย่างนี้หลักถัดไปก็ไม่ต้องเปรียบเทียบแล้วล่ะครับน้องๆน้องๆครับดังนั้นการเรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมากก็จะได้ สามจุดสี่ห้าแปด สามจุดแปดห้า และมากที่สุดก็คือ ห้าจุดแปดเจ็ด ตั้งใจฟังทางนี้นะครับพี่เมตาบอยจะบอกเคล็ดลับให้น้องๆเองว่าน้องๆต้องดูจากทศนิยมที่มีจำนวนหลักหน้าจุดทศนิยมไว้ให้ดีๆถ้าจำนวนไหนเลขหน้าจุดมีค่ามากกว่าจำนวนนั้นก็ต้องมีค่ามากกว่าแน่นอน เข้าใจดีแล้วมาลองทำแบบฝึกหัดทบทวนกันดีไหมครับน้องๆหาจำนวนมาเติมให้เรียงลำดับกันนะครับข้อหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งห้าหก ศูนย์จุดสองหกหก และ ศูนย์จุดสี่แปดหก ถ้าน้องๆเลือกเติม ศูนย์จุดสามเจ็ดหก แล้วก็ถูกต้องครับ ข้อสอง สิบสามจุดสี่ศูนย์ห้า สิบสามจุดสี่หนึ่งเจ็ด และ สิบสามจุดห้าหนึ่งหนึ่ง ใครตอบ สิบสามจุดสี่สองเก้า เยี่ยมไปเลย ถูกต้องแน่ครับ ข้อสาม โจทย์คือ หนึ่งจุดห้าหกสาม ศูนย์จุดเก้าหกเก้า และ ศูนย์จุดสามห้าสี่ ข้อนี้ตอบ ศูนย์จุดแปดสี่ห้า นะครับ ข้อสี่ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์หก ยี่สิบสามจุดหกศูนย์เก้า และ สี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่งหก ต้องตอบ ห้าสิบสองจุดสี่ศูนย์เก้า นะครับน้องๆ น้องๆของพี่เมตาบอยชักจะเก่งทศนิยมกันใหญ่แล้วนะเนี่ย พี่เมตาบอยปลื้มใจจริงๆ พบกันคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ